แล้วออกมาได้ยัง
ขออีกขอ
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ออกมาได้แล้วเนาะ
หมดกระเป๋าแล้วนี่
หมดละ
เจ้าบ่าวหมดแล้ว
เทรับไปหมดละ
เจ้าบ่าวเป็นไงหมดแล้วเหรอ
ยังมีเยอะ
แม่เจ้าบ่าวสู้ไม่ถอยนะวันนี้ครับสู้ไม่ถอย
ออกมาได้แล้วจ้า บอกสิพูดสิลูก
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าใช่ไหมใช่ไหมใช่เปล่า
ไม่บอกเขาว่า
ประตูเปิดหน่อย
แม่บอกเขาว่าขอเชิญแม่เทวีสุดที่รักออกมาได้แล้ว
ไม่เอาเอาแบงค์แดงนี่แบงค์เขียวไม่เอา โอ้ยหลอกกันนี่หว่า
โอ้เขาเล่นมันเปิดซองดูกันเลย
เอาแบงค์แดงมาเลยเนี่ยดูเนี่ยแบงค์เขียว
ไม่พอแล้วมันสายแล้วมันสายแล้ว
ลูกแม่ช่วยเอาให้เขาลูก
เอาไปอีกเอาไปอีก
สายแล้วสายแล้วพอแล้ว สายแล้ว
เอาเลยออกมาได้แล้ว
แม่เทวีแม่งามตาสุดที่รักออกมาได้แล้ว
เปิดมาก่อนเอาเข้าประตูไปเลย
ไหนคนไหนไหนคนไหนคนไหนคนไหน จูงจูงเอารับดอกไม้ก่อน นั่นนะเอาไป เอาไปจูงจูงแขนไปสิจูงแขนไปสิเดี๋ยวเปลี่ยนตัวอีก
โอ้โห
ไปนั่งนู้นเลยครับไปนั่ง ลำ
ต่อไป กราบไปทางไหว้ ช้าๆระวังนี่ระวัง ตัวฉันเองก็แต่ว่าที่จะเชิญแขก นายเจ้าภาพทั้งสองฝ่าย ผีเฝ้าขุนเมืองหมายผีทูตผีพราย แม่ เม็ดขนุนลูกจันทร์พร้อมทั้งสินสอดทองมั่น มีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่เม็ดขนุน เดี๋ยวใครก็บอกเอาแล้วนั้นขอจงช่วยอวยพรของเราเพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นวันก่อนอื่นแล้ว เธอทั้งสอง ก็เป็นผู้ใหญ่พอสมควร ฉะนั้นเราถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วเวลานี้เรารู้ไหมว่าพ่อแม่ให้สมบัติเราไหมครับ เอาละเจ้าบ่าวนั้น ตอบแม่นยำมากเพราะฉันไปทุกงานตอบไม่ถูก เจ้าสาวก็ตอบถูกแต่ผิดนิดนึงนะ ถ้าตอบแบบเจ้าบ่าวนี่ถูกคือสมบัติที่ท่านให้เราคือตัวเรา นะ ให้ตัวเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวตนทุกวันนี้ดังนั้น เราเนี่ยการกิจกรรมหรือกิจธุรกิจของเราในส่วนตัวเรา จริงแล้วเราพระแท้เลยคือ พระบิดาพระมารดาเขาก็ปฏิบัติ ตามที่ฉันให้ถ้อยคำหรือให้ ถ้าเราทำเราป้าหน้าทำอะไร ของเราที่ในชีวิตคู่ อย่างอื่นแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเอาแค่ชีวิตของเราเนี่ย วันนี้เราถือว่าเราเป็นผู้ใหญ่พอควรแล้วแล้วเป็น กี่ครั้ง ครั้งเดียวเอาบวชยัง บวชยัง แล้วแต่สถานที่กัน เอาละอันนี้ก็ จงครองรักครองเรือน เป็นแก่เท่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคิดสิ่งใดสำเร็จทุกประการเถิด นะ เอาละครับถือว่านี่เลย ยกขนมได้เลย เดี๋ยวจะใช้สถานที่
เทก็ได้ เท ในแก้วเทไปในแก้วเท
เอาสมมติวันนี้ฉันเป็นเฒ่าแก่แล้วนะนายก ให้ฉันเป็นตัวแทนเป็นเฒ่าแก่ ที่จะมาพูดเรื่องคุยกันในเรื่องสินสอดทองมั่นในวันนี้ เรื่องสินสอดทองมั่น ในวันนี้ก็เราก็คุยกันนะ ใช่ก็ถือเรา พูดง่ายว่า ปิดพัดลมปิดพัดลม
ไอเตยแค่น่าจะเจียมกัน
<laughs>
พิธีหมากสามขันนะครับ คือ <coughs> ปัจจุบันนี้ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจโลเกมาจยันตุเทวาธรเมยักขคันธปนะ บ่าวยกมือไว้ขันแรกนี่ ยกมือไว้ ขันแรกนี่คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะดูเอา ตบมือน้อย
ยายดีใจยายดีใจ
ขันที่สอง
ยายดีใจ
ครูบาอาจารย์ ที่เรารับรู้มา
อย่าบัง
ขันที่สามของใคร ใช้ได้ ครับโรยถั่วงาก็ โรยแบบเข็มนาฬิกานะครับ นาฬิกาเวียนไหลตามเข็มนาฬิกานะครับจะได้ มีความสุขทั้งเราและทั้งลูกและหลาน
นะครับก็จะโรยถั่วโรยงาข้าวตอกดอกไม้นะครับ โปรยลงไปนะครับบน สินสอดทองมั่นนะครับเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันงอกงามนะครับเจริญงอกงามที่ดีที่งาม นะครับ
ยายก่อน
เชิญนะครับเชิญครับญาติผู้ใหญ่นะครับ
ยายย่ายายย่า
ท่านใดที่จะมานะครับเป็นสักขีพยานให้นะครับในตอนนี้นะครับไว้นะครับ
ย่าเรียกย่ามาดิ อ้าวยาย ยิ้มหวานๆเลยวันนี้
ครับวนขวาวนขวา
วนมานี่ยายวนมา
วนขวานะครับ
เงินเงินเงินทองเออทองเอ ยอมรับ
นั่นนะ
มือยังเป็นเกินแสน
คุณยายให้พรนะ
ยายให้เลยยายเลย
โรยบนฝา
ถ่ายคู่กัน
จับมือกันก็ได้นะครับ
จับร่วมกันก็ได้นะ กันนะ
เพราะดอกไม้มันน้อย
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้ร่ำให้รวย ค่ะ
ให้เข้าใจด้วยนะ ที่เขาบอกว่า ถึงขนาดให้อยู่กันถือไม้เท้ายอดทองนะครับกระบองยอดเพชรนั้นหมายความว่าอย่างไร มันมีความหมายอยู่นะครับ ไม้เท้ายอดทองกับกระบองยอดเพชรนั้นนะครับ ไม้เท้ายอดทองนะครับกระบองยอดเพชรนั้น ก็มีความหมายอยู่นะครับให้ ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ครองรักกันด้วยความมั่งมีสีสุขอายุยืนยาวแล้วก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถึงขนาดนี้นะครับเป็นผู้มีข้าทาสบริวารมากมายถือนะครับตะบอง นะครับแล้วเมื่อ ตนเองนะครับเป็นคนที่
เป็นป้าเขาอ่ะ
มีความมั่งมีสีสุขนะครับมีความเจริญก้าวหน้ามีทรัพย์สินเงินทองมากมายก็ตะบองนั้นก็ประดับนะครับประดับด้วยเพชรด้วยพลอยนะครับ อันความหมายของไม้เท้ายอดทองนะครับตะบองยอดเพชรนะครับ หมดแล้วนะครับก็เชิญคุณลุงนะครับนี่ก็ เป็นของฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับ เตรียมของนะครับในการไหว้ ในการรับไหว้นะครับ ในการรับไหว้ญาติผู้ใหญ่นะครับมีของอะไรชำร่วยแจก ได้ แม่นะครับ ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เอายังไม่หมดก็เชิญนะครับเชิญ
กล้องกล้องกล้อง มาสิเธอมาสิ
ถ่ายรูปคู่อีกทีไหม
กล้อง
มาเร็วเข้า
เท่าไหร่ เงิน
เราดูเอาเลยเนาะ
เงินทั้งหมดเท่าไหร่ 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 อ๋อให้ได้20 ล้าน ทองเท่าไหร่ครับทอง
อันนี้9 บาท
อ๋อ
200 ล้านเหมือนที่ป้านับที่แบงก์อะทุกอันเลยเนาะ
โอ้ยรวยจังเลยคู่นี้ เดี๋ยวรวยตรงทองทองรวยเยอะๆ
ทำไมก่อนสาวทำไมก่อนสาวทำไมก่อน
สาวไหว
ช้าช้าช้ามองกล้องหน่อยมองกล้องเลย บีบแหวนออกมาบีบแหวนออกมา เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งห่างกันไปหรือเปล่าเข่าชนกันได้ไหม
ด้วยยิ่งดี
ยิ้มให้กล้องนะครับเดี๋ยวมีคนถ่ายรูปให้นะครับ อ้าวต่อไปอะไรมีสร้อยมีแหวนมีอะไรอีกเอาอีก
เจ้าสาวยกมือไหว้เจ้าบ่าวนะ
ขอบคุณพี่แล้วนะ
ไม่
พี่ตั้งใจให้ขอบคุณ
มอบให้หมดเลยลูกให้เจ้าสาว
เส้นใส่ให้หมดเลย
มีอะไรอีกทองล่ะ
ใส่หมดเลย
ทองแท่งหอบให้ทั้งหมดนั่นแหละ
ให้หมดเลยลูกให้เจ้าสาวคนเดียวเลย
เดี๋ยวช่างตามใจช่างเลย
เจ้าบ่าวใจร้อน
นั่นแหละ
เจ้าบ่าว
ไม่ทัน
ยิ้มให้กล้องด้วยชื่นใจว่ะยิ้มรับหน่อยที่เจ้าสาวอ่ะ
เสร็จแล้วหมดยังมีไหม
มี
เจ้าบ่าวให้เจ้าสาวมีเปล่าดูดิดู
อย่าให้ร่วงนะ
เก็บเลยนะ เก็บหมดเลยนะ เก็บเลยแบบไหน
ไม่
เดี๋ยวก็ออกเอาแต่ทอง
ตกลงเราจะไม่ให้พ่อให้แม่อะไรใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนให้เจ้าสาวก่อนเนาะ
ให้เจ้าสาวหมดเลยเหรอไม่ให้พ่อให้แม่เลยเหรอ
หลังจากนั้นก็เจ้าสาวก็กราบเจ้าบ่าวดิ
เอาวางข้างๆครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวไม่แบมือกราบที่หน้าตักกราบที่หน้าตัก
เดียวไม่ต้องแบ
ไม่
พูดขอบคุณค่าเลย
ขอบคุณค่ะพี่ขา
เจ้าสาวไม่มีขอบคุณเลย ถ้าไม่มี
เยี่ยมหน่อยเยี่ยม
มากัน
ปลา ชอบตกปลาจริง
ไอ้น้องตกไปงั้นแหละไปที่ตลาด
หามาให้แม่หามาให้แม่
เจ้าบ่าวก็หาให้แม่เนาะถ้าไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีวันนี้แล้วลูกเนาะ
หามาให้แม่
ครับแล้วหนูรักนานๆนะ เดี๋ยวป้าจัดนะ
ไม่ใช่
รักนานๆรักตลอดไป
รักตลอดไปอย่ารัก
มีเหลนมีหลานให้เราด้วยเนาะ
ลุกขึ้นเด็กลุกแล้วตีขนาดบาไหน
หนักบาไหนหนักบาไหน
นัดมา นัดมาช่วย ช่วยจับนัดมานี่
ประคองพ่อประคองแม่พ่อประคองแม่
อุ้มแม่ เข้าห้องเลยเข้าห้องเลย เอาเข้าห้องเลยโอ้โหเงินทองนะ
เอาตัวนี้นะครับขอจากสถานไว้ข้างหลังกันเลยนะครับกลวยนั้นเอาไปไว้ข้างหลังเลย คุณพ่อคุณแม่ครับกระเถิบเข้ามานิดนึงครับ เสร็จแล้วยกพานให้ คุณพ่อคุณแม่รับนะครับ จับด้วยกันนะครับ รับพร้อมกันครับรับระวางที่เดิมครับ กราบแบมือ3 ครั้งบนหมอนครับกราบแบมือพร้อมๆกันครับ เหมือนกับกราบพระนะครับกราบพ่อแม่นี่กราบ3 ครั้งเหมือนกับกราบพระนะครับ เสร็จแล้ว มอบของก่อนมอบของก่อนมอบของ ให้ มอบพร้อมๆกัน แล้วกราบครั้งหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าสาวนะครับซึ่งบอกว่าสินสอดนะครับที่นำมานะครับจะคืนให้กับ คู่บ่าวสาวนะครับเอาไว้ทำบุญนะครับเอาไว้ทำบุญนะครับ
นั่งไกลอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นไหม ขอผู้กำกับดูแล
ค่อยไปค่อยไป
สะดุด นั่งก่อนยายนั่งก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จแล้วขยับเข้ามาหาคุณยายหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาทีนี้ขยับเข้ามาหา
ยาย
แม่แม่รับแม่รับแม่รับ แม่รับ ขอให้หนู
เจ้าสาว
มาสิมา ดีใจงานไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงาน
เอากลับไปนั่งที่เดิม
ย่า แล้ว ก็ต้องย่าก่อน ถ้าเอาย่ายายก่อน ย่า